ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับโครงการ Your 1st Stock นะคะสัปดาห์นี้เรายังคงพูดคุยอยู่กับพี่เคนโสรัตน์ วณิชวรากิจค่ะ กับประเด็นเรื่องของการเป็น Value Shareholders ในกลุ่ม Media นั่นเองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วพี่เคนเล่าภาพให้ฟังกันไปแล้วว่าเมื่อ แปด ปีที่แล้วเสน่ห์อะไรที่เย้ายวนใจพี่เคนถึงขนาดว่าชื่นชอบมากกับการลงทุนในกลุ่ม Media แล้วก็ตัดสินใจลงทุนณวันนั้นจนมาถึงวันนี้ถึงแม้มีการเปลี่ยนผ่านเยอะแยะมากมายเกิดขึ้น พี่เคนก็ยังคงสัดส่วนการลงทุนในกลุ่มนี้อยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับ
พี่เคนทิ้งท้ายเอาไว้ว่าช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญก็คือเรื่องของการเกิดขึ้นของดิจิตอลทีวี
ดิจิทัลทีวี ครับ
ซึ่งมันทำให้พี่เคนเจอสองเด้ง
สองเด้งเลย
หนักๆคืออะไรบ้างคะ
ใช่ครับ เด้งแรกก็คือว่า ความฝันที่คิดว่าจะเป็นเหมือนช่องสามเนี่ย
ค่ะ
มันฝันสลาย
อืมอืมอืม
เนื่องจากว่าพาราไดม์มันถูกเปลี่ยน จาก สองสาม ช่องที่มีกลายเป็น ยี่สิบ กว่าช่องเพราะฉะนั้นการแย่งทรัพยากรมันเกิดขึ้นมหาศาล
อืมอืม ค่ะ
ไอ้จุดเนี้ยมันทำให้การที่เราจะหาเรตติ้งมาสักอย่างสักอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันจะมีคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ยเยอะ
อืม อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองคือเรารู้อยู่แล้วว่าตลาดของโฆษณา
อืม
น่าจะโตบ้าง
อืม
อาจจะขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่มีช่องเยอะ
ค่ะ
แล้วราคาถูกที่หลากหลาย
อืมอืม
มันก็นั่งต้องโตบ้าง
อืม
ก็ต้องแย่งกันในความโตเนี่ย
ค่ะ
ยังไงฝนตกเราก็ได้ตุ่มเล็กตุ่มใหญ่มันก็คงได้น้ำบ้าง
อา อา อาอา
แต่นี่แต่นี่คือตุ่มมันเยอะ
ค่ะอา
อ่าโอเค นี่คือเด้งที่หนึ่ง เด้งที่สองเนี่ยที่เป็นความเลวร้ายก็คือค่าโฆษณาไม่เข้า
อืม
เพราะเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะอืม
พอเศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้ โฆษณาก็แย่ง
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็น player เดิมก็ต้องล็อกละ
อา
player ใหม่ก็ต้องพยายามเกาะกินแต่เกาะกินไม่ได้ก็เพราะว่าไม่มีเรตติ้ง
อืม ค่ะอืม
ไม่คุ้มค่าต้องโชว์เรตติ้งก็ต้องใส่เงิน
อืม อืม
พอใส่เงินเข้าไปเพื่อให้ได้เรตติ้ง
อืม
ก็ทำให้เรตติ้งขึ้นมา แต่ก็ยังไม่มีเงินในตลาด
อืม
ก็ต้องทำยังไงได้อะคนมาอยู่ใน เวทีนี้แล้วก็ต้องใส่เงินเข้าไปเพื่อทำให้เรตติ้งขึ้นมาให้ใกล้กับ
ค่ะ
มีเขาเรียกว่านัยยะสำคัญ
อืมอืม
พอเข้าไปปุ๊บก็เหมือนกับการเผาเงิน
อา
เผาเงิน เผาเงิน เผาเงินเผาพอเรตติ้งขึ้นมาเอเจนซี่เริ่มมอง
เออ ค่ะ
มองมันไม่ใช่เรื่องของการมองแล้วจะให้อย่างเดียว
อืมอืม
เขาก็มีผูกพันกับช่องเดิมไว้แล้ว
อืม
แล้วก็ต้องดีมาก แล้วเขาก็มีการผูกมัดกันเหนียวแน่นเหลือเกิน
อืม เออๆที่จะดึงเม็ดเงินตรงนั้นเข้ามา
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราอ่ะจะมีผลไม้อยู่บนต้นไม้ใหญ่
อืมอืม
แล้วเราจะเขย่าเขย่าต้นไม้เนี่ยให้ผลไม้หล่นลงมาเม็ดเงินหล่นลงมาถึงดิจิทัลทีวีช่องอื่นบ้างเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เป็นเรื่องที่ยากในสถานการณ์ที่ เศรษฐกิจไม่ดี
อื ม
เท่ากับว่าทุกธุรกิจบริษัทที่ประมูลเนี่ย
ค่ะ อืม
เจอทั้ง ไม่ได้อย่างที่คิดตลาดไม่ได้โต
ใช่ อืม
แล้วตัวเองก็ต้องไปแย่งปั้นเรตติ้ง
อืม
การปั้นเรตติ้งนอกจากจะต้องเสียเงินเป็นหลายพันล้านในการประมูล
อืม
ค่ามักอีก สองสามร้อย ล้านต่อปี
อืม อืม
ตัวเองต้องเผาเงินเป็นหลายพันล้าน
สำหรับสร้างคอนเทนต์
ให้มีเรตติ้งและเรตติ้งเขาก็ถ้าไม่ขึ้นเยอะมากเขาก็ยังไม่มาเพราะเจ้าเก่าก็ต้องดันตลอดเวลา
ดึงเรตติ้ง อืม อืม เหนื่อยเลย <laughs> นี่คือสองเด้งสำคัญ
พูดมาทั้งหมด พูดมาทั้งหมดจะจะลงทุนตรงนี้ทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิ แล้วตอนนั้นพี่เคนทำยังไงคะ พอเห็นสถานการณ์แบบนี้ที่เริ่มชัดแล้วน่ะ
โอ้ ทุกๆวันเนี่ยตอนนั้นเรตติ้งเนี่ยทุกคนสตาร์ทขึ้นมาเนี่ย
อืม
ห้าหมื่นสามหมื่น
อืม อืม
พี่เคนกำลังถือหุ้นตัวหนึ่งที่เป็นเจ้าของกิจการตัวนั้นอยู่
ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่าโอ้เข้ามาไม่เป็นไร
อืม
เราอ่ะมีความคิดอย่างนี้
อืม
ตอนนั้นก็กะจะขายเหมือนกันนะแต่คิดว่าเฮ้ยคิดดีๆก่อนคิดดีๆ
อ่าอ่า อืม
ใช่ ทีน่าจำได้ว่าการเจาะของ satellite ทีวีเนี่ย
ค่ะ
มันเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ดิจิทัลทีวีจะต้องเป็นร้อย
อืม
เรามีช่องที่เป็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ใน satellite ทีวี
Satellite อืม
แต่ดิจิทัลทีวีเนี่ยเป็นเกมใหญ่
อืม อืม
คนอื่นเนี่ยไม่เคยทำ
อืม
แกมมี่หรือคนอื่นก็ทำมาบ้างก็ก็ถูกพิสูจน์ว่าไม่แต่ของเราพอดีเป็นที่หนึ่งอยู่
อืม อืม อืม
แล้วก็
ยังไงดีนะ
เออจะขายไหมหรือว่ายังไงแต่
อืม
ถ้าไปเกมใหญ่
อืม
มันก็เท่ากับเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม ถ้าชนะได้
หมายถึงว่าการเจาะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า เจาะถึงร้อย
กลุ่มเป้าหมายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะดูเราได้ละ แต่ถ้าเทียบกับเงินต้องจ่ายเป็นพันล้าน
อืม
เฮ้เกมเป็นยังไงคิดไปคิดมาโอเคไม่เป็นไร เราก็ได้เปรียบในฐานะที่เป็นที่หนึ่งบนเวทีเล็ก
อืม
กำลังเข้าไปสู้กับเวทีใหญ่
อืม อ
คนือื่นเนี่ยบางทีไม่มีประสบการณ์จากเวทีเล็กเลย
ม ค่ะ
หรือบางเจ้าทำไม่สำเร็จในเวทีเล็ก
อืม
แต่ประมูล เอช ดี แพงเพื่อจะไปสำเร็จในเวทีใหญ่
อืม อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ logic เนี่ยเราคิดว่าเป็นไปได้ยาก
อืม
แต่อันนี้ของเราเป็นที่หนึ่งตรงนี้ จะไปแพ้ตรงนู้นได้ไหมก็ได้
อืม อืม อืม
ชนะตรงนู้นได้ไหมก็ได้แต่คนที่แพ้เกมเล็กจะไปชนะมันไม่ได้เลย
อืม อืม อืม
มันไม่มี choice ที่จะจะมีความลุ้น
อืม
เพราะฉะนั้น สำนักคุณลุ้น
ค่ะ
<laughs> ก็ก็คงไม่ได้ลุ้นกับคุณละ
อ่า
ถ้าเราถือหุ้นประเภทนั้นเนี่ย
อืม
เวทีเล็กยังไม่ชนะ
อืม
เราก็คงคงขายทิ้ง
อืม
แต่เผอิญหุ้นที่เราถือเป็นเวทีเล็กเนี่ยเขาเป็นที่หนึ่งอยู่
อืม อืม
แล้วก็เขาเข้าไปเข้าไปก็อย่างที่คิดครับว่าปีแรกเขาก็กำไร
อ่า
แต่ไม่ใช่กำไรอย่างที่คิดเพราะว่าเกิดสถานการณ์สองเด้ง
ค่ะ อื
ขึ้นมา
ม
เอาละ อันแรกก็คือทำไมถึงไม่ขาย
อืม
ถ้าเจอเมื่อกี้วิเคราะห์ทั้งหมดแล้วก็น่าจะขายไปตั้งนานแล้วนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เพราะยังมีความหวังตรงนี้
อืม
ที่เรามาจากตรงนี้มาตรงนี้
อ่า
และฐานจากที่เราได้ราคาเนี่ยเพียงแค่ หกเจ็ดพัน บาทต่อนาที
อืมอืม อืม
เราเห็นคนที่ชนะในเวทีนั้น
ค่ะ
ขาย ห้าแสน ต่อนาที
อืมอืม อืม
เราคิดว่าโอ้โห หกเจ็ดพันไป ห้าแสน เนี่ยโอ้โหเราได้สัก
อืม
ห้าหมื่น แล้วก็หรูแล้ว
อืม
ความหวังเนี่ยตามันมีความเป็นไฟขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่คือความหวังบางทีเราก็ต้องหลอกตัวเองบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็เมื่อความหวังเราก็เลยไม่ขายอ่ะถามว่านี่คือช็อตแรก
ค่ะ อา อืม
พอช็อตที่สองเนี่ยหลังจากเข้าไปพารนัวกันละ
อืมอืมอืม
นี่เริ่มการแข่งขันนะครับ
อาอยู่ในสนามใหญ่
ทุกคน โอ้โหทุกคนใส่เงินเผาเงินเผาเงินเรตติ้งขึ้นเรตติ้งขึ้นเราก็ขึ้นขึ้นแต่ละช่องก็ขึ้น
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
เรตติ้งของช่องเจ็ดช่องสามที่เป็นตัวหลักก็ลดลงลดลงลดลง
ค่ะ
ก็มีการอัดโปรโมชั่นโอ้โหเลือดสาดไปหมดกินข้าวเต็มไปหมดโอ้โห
อืม
เราคิดยังไงต่อ
อืม
พี่เคนมานั่งแบบมองใกล้ๆนะ แล้วก็รู้ได้กลิ่นก็รู้สึกว่า โอ้โหมันแรงกว่าที่คิดนะ
อืมอืม
การที่เราจะทำกำไรที่บอกว่ากำไรมาแล้วก็ลงล่างกำไรมาแล้วก็ลงล่าง
อืมอืม
การที่เราไปเจาะ พูดง่ายๆว่าผู้เล่นใหญ่อะ
ค่ะ
ยากมากเลย
เออเออ
เรตติ้งเขาก็หล่นมาไม่เยอะ
อืม
โอ้โหช่องเจ็ดเนี่ยยิ่งเรตติ้งยิ่งแข็งแรงช่องสามก็ยังแข็งแรงก็หล่นลงมาตามสัดส่วนนะครับแต่ก็ยังเหลืออีกเยอะมาก
อืม อืมอืมอืม อา
ทำไมเราพยายามเห็นทั้งทุกคน player ที่เจาะทุกวิถีทางช่วยกันเขย่าเขย่าเขย่า
อา อา อืมอืมอืมไม่เห็นลงเลยเริ่มท้อไหมคะ
ก็ก็หล่นมาบ้างแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม อืมแล้วเป็นอย่างนี้แล้วเริ่มเริ่มคิดใหม่ไหม
มุมมองของเราแบบรู้สึกถึงความเฮ้ยนี่แหละธุรกิจอย่างเงี้ยคือเราชอบมาก
อ๋อเออ
เรามองในมุมกลับ
เออย้อนกลับไปนะแปดปีที่แล้ว
นานไป
อ๋อโอเค
ความคิดความความจำสั้น
โอเค
แต่รักฉันยาว
เออ
คือเอาของแกมีทั้งนั้นเลย <laughs> คือเรามามั่งคิดว่าอ๋อเฮ้ยถ้าอย่างนี้ แปลว่าแกนที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์กิจการ
ค่ะ
ใน business model คือ five force
อืม
คือการจะเข้ามาชนะเนี่ย
ค่ะ
มันมี barrier ขนาดไหน
อา
ตอนนี้ตลาดเปิดเราเคยคิดว่าถ้าเราเป็นแบบช่องสาม
ใช่ อืมอืม
เราก็จะชนะแบบช่องสาม
อืม
พอเข้าเวทีจริง
อืม
ไม่ได้ง่ายเลย
ต้อง
ที่จะไปเขย่าเราจะเอาเรตติ้งขึ้นมาเป็นล้านแบบเขาไม่ได้ง่าย
อืม อ๋อ
นี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญ จริงๆจะต้องขายทิ้งนะเพราะว่าท้อแล้ว
อา
กลับเป็นจุดว่าโอ้มันเป็น turning point ที่ไม่
กลับมาอีกแล้ว
เห็นบางอย่าง
ไอ้ที่เห็นบางอย่างที่พี่เคนบอกตรงนี้จากการวิเคราะห์แบบ Five Force ในการแข่งขันของสนามใหญ่ที่เกิดขึ้นหลังจากมีทีวีดิจิตอลแบบนี้เนี่ยพี่เคนเขามีวิธีมองอย่างไร แล้วสิ่งที่พี่เคนเห็นนั้น มันจะ confirm ความมั่นใจในอนาคตว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่าจากแม่น้ำจะกลับมากลายเป็นทะเลเนี่ยมันจะกลับมาได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่เคนจะมาเล่าให้ฟังกันต่อแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วทั้งพี่เคนทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ